น้องแบ๊ววิเคราะห์มวยไทย สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊วแล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวย ขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการนะคะ ก็มีมวยเดี่ยว มวยสเต็ป การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบออโต้เล่นง่าย แอท พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค สองสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ แอดไลน์มาค่ะ พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ต้องพักยก ยี่สิบสี่ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีของคนทำงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กระดิ่งรอไว้เลยนะคะ เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ และเพื่อช่วยในการเปิดการมองเห็นของระบบ ขอบคุณค่ะ ศึกมวยไทยพันธมิตรวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเวทีมวยกองทัพอากาศช่วงที่หนึ่ง ถ่ายทอดสดช่อง ทู โฟร์ ยู เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สองทุ่ม คู่ที่หนึ่ง เอฟ วัน เพชรมวยไทยเจอกับเดชณรงค์ บี เอส มวยไทย คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ และคู่สอง ฉลามทองสิงห์มาวินเจอกับเพชรเอกสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุม คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์กับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์นะ เจ้าฉลามทองต่อ หนึ่ง ปอนด์ และคู่สาม ขุนศึกเอิร์ธ อขวัญเมืองเจอกับขจรศักดิ์ ลีโอสีโอปอนด์นะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ และคู่สี่ สีเพชรเล็ก เกียรติเพชรเดชะ เจอกับเพชรตาเสือสอวังเสือ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ค่ะ ขอบคุณรูปภาพสวยๆจากเพจมวยไทย ยี่สิบสี่ คู่ที่หนึ่งเริ่มเลยนะคะ เอฟ วัน เจอกับเดชณรงค์นะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ค่ะ มุมแดงนะ เป็นนักชกอายุ สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรนะ เป็นมวยจากโคราชนครราชสีมานะ การผ่านมวยไม่มากไม่น้อยนะคะ สามสิบแปด ครั้งค่ะ เป็นมวยเข่านะคะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่ธรรมศาสตร์คลองหลวงยิม น้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ ห้าสิบสาม กิโลเวทที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์นะ วันนี้ชกในเวทนะคะ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดหก ค่ะ ก็ลด ศูนย์จุดหก นะ เจ้า เอฟ วัน แสงทองค้าแก๊สก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ เป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่อง ดักศาสตร์ดักแทงแข้ง ฟันศอกสวนอาวุธหนักแรง หนักแรงทุกลูกนะคะ ก็คู่ต่อสู้วันนี้นะ เป็นนักชกอายุ สิบเจ็ด ปี รุ่นพี่ สอง ปีนะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เตี้ยกว่าประมาณ สี่ เซนนะคะ ก็เป็นมวยจากใต้พัทลุงเจอกับโคราชนะวันนี้ การผ่านมวยพอๆกันนะ สามสิบเก้า ครั้ง เป็นมวยจังหวะฝีมือนะคะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่เกียรติกาเซมจังหวัดพัทลุงนะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบสี่ กิโลเวทที่น้องชกเก่งที่ หนึ่งร้อยสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ค่ะ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดศูนย์ นะคะ ก็ลด สามจุดศูนย์ เลยนะคะ ลดเยอะนะ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะคะ ก็ตั้งรับจับทางอาวุธหลากหลายนะคะ แต่ลดเยอะนะ สามจุดศูนย์ ค่ะ เมื่อเช้า มาดู เอฟ วัน นะคะ สามไฟต์ล่าสุดนะคะ ก็เคยแพ้คะแนนฉลามดำสิทธิ์กำนันเหน่งมาที่ศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อเดือนสิบนะ เดือนสิบสอง ก็มาแพ้น็อกยกหนึ่งให้กับกิจเงินพันธมิตรมวยไทยนะ ที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดนะคะ เดือนสอง ปีหกเจ็ดนะคะ ก็มาชนะคะแนนเพชรรัฐภูมิลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะคะ ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ส่วนมุมน้ำเงินนะคะ มาดูสามไฟต์ล่าสุดนะ ก็เดือนสิบสองนะคะ ก็มาแพ้ก้องเมืองไทยสอพงษ์อมรนะ ที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะเมื่อเดือนสิบสอง แล้วก็มาเดือนหนึ่งนะคะ ก็มา ชนะไซบ็อกสิทธิ์เจ๊ไก่ที่ศึกท่อน้ำไทยรวมพลคนสมุย ล่าสุดเดือนสองนะก็มาชนะน็อกยกสองเจ้ามงคลชัยเกียรติชัยวัฒน์นะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่สองค่ะ ก็สามฟอร์มนี่ ชนะรวดนะคะ แต่วันนี้ลดเยอะจัง หนูก็วัดดวงไปเลยนะคะลดน้ำหนักเยอะก็ต้องลุ้นเอานะคะ ชอบไปที่มุมน้ำเงินเดชณรงค์ บี เอส มวยไทยนะ การผ่านมวยดีกว่า ฟอร์มกำลังสดชนะรวดนะคะ คู่นี้นะ ต้นๆมีลุ้นหล่นร่วงแน่ๆนะคะ ก็ถ้าต้นๆเอาเขาไม่หล่นไม่ร่วงไปมาก็ต้องลุ้นอีกทีค่ะ ชอบไปที่น้ำเงินฟันธง คู่สองนะคะ แพตตี้เจอกับฤทธิ์ไกรลบนะ คู่นี้ เป็นคู่สองหรือคู่สามไม่รู้นะคะ หนูก็เอาตามนี้เลยนะคะ เจ้าหยกเพชรสอพงษ์อมรหรือ เจ้าแพตตี้ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ เป็นมวยทรงบู๊เตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงนะคะ ก็เป็นมวยดุดันนะคะ ส่วนเจ้าฤทธิ์ไกรลบ ดรแก้วนนทบุรี หรือเจ้ามนชิดนนพัฒน์นะคะ ก็เป็นคนคนเดียวกันนะคะ มาดู การชั่งน้ำหนักนะคะ มุมแดงนะ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ลด ศูนย์จุดแปด นะคะ ส่วนมุมน้ำเงินชั่งได้พอดีนะคะ ลด ศูนย์จุดสี่ นะคะ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ นะคะ ลด ศูนย์จุดสี่ กับลด ศูนย์จุดแปด นะคะ มุมแดงนะจะแพตตี้สอพงษ์อมรนะ เป็นนักชกอายุ สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด หกสิบเก้า เซนติเมตร เป็นมวยมาจากหนองบัวลำพู การผ่านมวย สามสิบ ครั้งนะคะ เป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดนะคะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่สอพงษ์อมรจังหวัดสงขลา น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบเก้า กิโล เวทที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ วันนี้เพิ่มเวทมาชก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์นะคะ ก็เพิ่มมาสามเวทนะคะ ส่วนน้ำเงินฤทธิ์ไกรลบเฟียสปทุมนะ เป็นนักชกรุ่นพี่อายุ สิบแปด ปี เป็นพี่สองปีนะ ส่วนสูงเตี้ยกว่า หก เซนนะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร เป็นมวยมาจากพัทลุงนะ วันนี้เจอกับมวยอีสาน การผ่านมวยดีกว่า หกสิบ ครั้งนะ เป็นมวยทรงเดียวกันนะ ทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดนะคะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่เฟียสปทุมนะคะ จังหวัดปทุมธานี น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบเก้า โลเท่ากันนะ พิกัดการชกที่ชกแล้วเก่งนะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ วันนี้ชกในเวทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์นะคะ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ ลด ศูนย์จุดสี่ นะ ส่วนมุมแดงนะ เพิ่มเวทมาชก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะ ปกติเขาชกต่ำกว่าเวทนะคะ ก็อยู่ที่แรงปะทะนะคะ เราชกเวทต่ำๆแล้ววันนี้มาชกกับมวยที่เขาชกพิกัดนี้อยู่แล้ว แล้วดุดันทั้งคู่ คู่นี้มีโอกาสหล่นร่วงนะคะ มาดูสามฟอร์มล่าสุดของเจ้าแพตตี้นะ เคยชนะคะแนนเพชรอุดมนอนริศรนะคะ ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อเดือนสิบเอ็ดนะ เดือนสิบสองก็มาชนะคะแนนเพชรเอียดนางลาดนะคะที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะคะ เดือนหนึ่งล่าสุดนะคะ ล่าสุดเดือนหนึ่งนะคะ ก็มา ชนะน็อกสิงห์สั่งป่าลูกบุญมีที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะคะ เมื่อปีหกเจ็ดนะคะ ส่วนมุมแดงนะคะฤทธิ์ไกรลบเฟียสปทุมนะ ก็เคยชนะน็อกยกสี่เจ้าเพชรคีรีป๋องเซเว่นฟาร์มที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อเดือนสิบเอ็ดนะ เดือนสิบสองก็มา แพ้น็อกยกสี่ให้กับกังปีน้อย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ศึกเจ้ามวยไทยล่าสุดเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดนะ ก็มาแพ้คะแนน เกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะ เมื่อเดือนหนึ่ง คู่นี้นะหนูออกชอบไปที่มุมแดงนะคะ ก็อยู่ที่แรงปะทะนะคะ ว่าใครจะหนักกว่ากันแต่แพตตี้เสียเปรียบนะคะ เคยชกเวทที่เล็กลงมาวันนี้เพิ่มเวทมาชกแต่หนูก็เลือกชอบไปที่แพตตี้นะฟอร์มสวยกว่านะคู่นี้มีหล่นมีร่วงนะ ก็จะใช้ความเป็นมวยบู๊เตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงเดินเปิดเดินทำสู้แลกกันทีต่อทีทีต่อทีนะคะ ก็ มองว่า ได้เปรียบแค่ว่าฟอร์มเขาสดชนะมารวดนะคะ แต่ดูฤทธิ์ไกรลบน่าจะได้เปรียบมากกว่านะเขาชกในเวทนะคะอันนี้แล้วแต่ชอบเลือกเอาเลยค่ะ คู่นี้มีโอกาสหล่นร่วงนะคะหนูเลือกชอบไปที่เจ้าแพตตี้สอพงษ์อมรค่ะ ฟันธง คู่สามฉลามทองเจอกับเพชรเอกนะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบปอนด์นะคะ ต่อให้มุมน้ำเงินหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะ มุมแดงนะคะ วันนี้เสียเปรียบหนึ่งปอนด์อายุสิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรรูปร่างดีนะคะ เป็นมวยจากสงขลาการผ่านมวยสี่สิบสี่ครั้งเป็นมวยขวามวยฝีมือนะคะทำการฟิตซ้อมที่สิงห์มาวินน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบห้ากิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่หนึ่งร้อยหกไม่เกินหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์วันนี้ชกในเวทนะคะ แต่ต่อให้คู่ต่อสู้หนึ่งปอนด์ค่ะ เมื่อเช้าชั่งได้หนึ่งร้อยเก้าจุดแปดก็ขาดนิดหน่อยนะคะ เจ้า ฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาว หรือเจ้าฉลามทองลูกของตัน หรือสิงห์มาวินก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะ วันนี้เจอกับมวยรุ่นน้องสิบเจ็ดปีนะคะ อายุ อายุสิบเจ็ดปีเป็นน้องหนึ่งปีนะ ส่วนสูงเตี้ยกว่านะหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรเป็นมวยมาจากปทุมนะ การผ่านมวยน้อยกว่า ยี่สิบแปด ครั้งเป็นมวยฝีมือนะคะ วันนี้เจอกับมวยขวามวยฝีมือนะคะทำการฟิตซ้อมที่ธรรมศาสตร์รังสิตน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบหกกิโลเวทที่ชกแล้วเก่งหนึ่งร้อยสิบเอ็ดไม่เกินหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะ วันนี้ชกได้เวทเขาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ได้เปรียบหนึ่งปอนด์นะคะ เมื่อเช้าชั่งได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุด ร้อยสิบเอ็ดจุดสองก็ลดศูนย์จุดสองนะคะ สามฟอร์มล่าสุดนะคะ ของแดงนะฉลามทองนะก็เคยแพ้น็อกยกสามให้กับเจ้าพญาไฟสิทธิสวิตเล็กนะที่มวยไทยพันธมิตรเมื่อเดือนสิบนะเดือนสิบเอ็ดก็มาชนะคะแนนเดชอนันต์วอเวียงสาที่ศึกเจ้ามวยไทยล่าสุดเดือนสิบสองนะคะก็มาชนะคะแนนก้านรงค์พันพินิจนะคะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะ ก็ สามฟอร์มนะคะ ก็ชนะ หนึ่งแพ้สองนะคะ ส่วนเพชรเอกสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมนะคะ ก็เคย ชนะน็อกยกสองเจ้าเก่งลบปหนึ่งเดียวที่ศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อเดือนสิบสองเดือนหนึ่งนะคะ ก็มาชนะน็อกยกสี่เจ้าพลังทรัพย์ลานาโฮมสเตย์นะคะ ที่ศึกเจ้ามวยไทยล่าสุดเดือนสองนะคะก็มาชนะคะแนนเดชอนันต์วอเวียงสะ ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะ โอ้สามฟอร์มล่าสุดสดใสนะชนะสองชนะน็อกสองชนะคะแนนหนึ่งนะคะหนูก็เลือกชอบไปที่สิงห์มาวินนะคะ ชอบไปที่ฉลามทองฟอร์มไม่สดใสแต่ว่าต่อหนึ่งปอนด์นะคะก็หลักเหลี่ยมฝีมือน่าจะดูดีกว่านะ น่าจะ เอาชนะได้นะคะ แต่เสียเปรียบนะวันนี้นะเสียเปรียบหนึ่งปอนด์ก็เลือกชอบไปที่ฉลามทองสิงห์มาวินนะคะ คู่นี้ถ้าแบบว่าไม่อยากเหนื่อยก็ไปที่เพชรเอกเลยนะคะหนูก็ชอบที่ฉลามทองสิงห์มาวินค่ะ จะเป็นฝ่ายชนะ ฟันธงค่ะ คู่เอกนะคะขุนศึกเอิร์ธเจอกับขจรศักดิ์นะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์นะคะ มุมแดงนะเป็นนักชกอายุ สิบเจ็ด ปีนะเจ้าขุนเอิร์ธ เวียเอนนี่มวยไทยก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเป็นมวยจากอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังการผ่านมวย สี่สิบ ครั้งนะเป็นมวยเข่าครบเครื่องนะคะทำการฟิตซ้อมที่สอสมัยบางกะปิน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบแปด กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์นะวันนี้ชกในเวทนะคะเมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะคะก็ชั่งก็ลด หนึ่ง ปอนด์นะคะส่วนมุมน้ำเงินเป็นนักชกรุ่นพี่ ยี่สิบสอง ปีนะส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรเตี้ยกว่ากัน สาม เซนนะเป็นมวยมาจากบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะการผ่านมวยดีกว่า เจ็ดสิบ ครั้งเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือนะคะก็ขวากับขวากับเข่าเจอกันนะวันนี้ก็ทำการซ้อมที่สีโอปอนจังหวัดฉะเชิงเทราน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ ห้าสิบแปด กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะวันนี้ชกในเวทของเขานะ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ค่ะเมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหก ก็ลด ศูนย์จุดหก นะคะก็ลดทั้งคู่คนหนึ่งลด หนึ่ง ปอนด์คนหนึ่งลด ศูนย์จุดหก ปอนด์ค่ะ มุมแดงนะเจ้าขุนศึกเอิร์ธนะเป็นมวยเข่าครบเครื่องหลากหลายนะคะก็เข้าออกรวดเร็วนะคะเจอกับมวยขวา จังหวะฝีมือตั้งรับจับทางศาสตร์แข็งแรง โต้ตลอดเวลานะอาวุธครบเครื่องหนัก หลักเหลี่ยมดีรวดเร็วกว่านะคะก็พอๆกันนะคะก็ครบเครื่องทั้งคู่มวยขวากับมวยเข่านะคนหนึ่งมวยเข่าครบเครื่องคนหนึ่งก็มวยขวา นอกได้ในดีนะคะก็ ขุนศึกเอิร์ธนะก็เคยชนะคะแนนเพชรก้านทองเกียรติก็ยิ่งมาที่ศึกเจ้ามวยไทยเมื่อเดือนสิบสองนะเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดก็มาแพ้น็อกยกสามกับสีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะนะคะที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่สองล่าสุดเดือนสองนะคะปีหกเจ็ดก็มาแพ้น็อกยกสองกับเพชรก้านทองเกียรติก็ยิ่งนะคะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรค่ะก็สามฟอร์มหลังก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะดูสะดุดนะคะก่อนหน้านี้เขาก็กำลังฟอร์มสดนะช่วงนี้น่าจะเป็นขาลงนะคะเจ้าขจรศักดิ์ศรีโอปอนะคะก็วันนี้ สามไฟล์ล่าสุดนะคะก็เคยชนะน็อกยกสี่เจ้าเพชรคีรีป่องเซเว่นฟาร์มนะคะแล้วก็มาชนะ มาแพ้เพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์ที่ศึกเจ้ามวยไทยเดือนสิบสองแล้วก็เดือนสองนะคะก็มาชนะคะแนนปันดาบังหมัดคลองตันนะที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะคะก็สามฟอร์มล่าสุดก็ดูดีนะก็น่าจะ เก๋ากว่าเจ้ามุมแดงนิดหน่อยนะแต่ขุนศึกเอิร์ธหนูก็ชอบนะคะหนูชอบไปที่มุมแดงนะหนูชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะชอบไปที่ขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะคะ ก็คู่นี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะมันเบียดเสียสูสีมากก็ดูเสียเปรียบเขานิดหน่อยนะ ก็หนูก็ชอบไปที่มวยเข่านะคะวันนี้เข่าครบเครื่องจะชนะมวยขวาค่ะฟันธง สรุปทีเด็ดวันนี้นะมวยชอบส่วนตัววันนี้คู่ที่หนึ่งหนูชอบไปที่ เดชณรงค์ วี เอส มวยไทยนะคะ วันนี้ ลดเยอะนะสามปอนด์เลยนะคะก็ ก็แล้วแต่ชอบนะคู่นี้ก็มีโอกาสหล่นร่วงนะคะหนูชอบไปที่มุมน้ำเงินจะชนะ เอฟ วัน นะคะส่วนคู่สองก็ชอบไปที่ฉลามทองนะคะ สิงห์มาวินนะหนูน่าจะข้ามน่าจะแบบว่าเรียงเรียงวิจารณ์มวยผิดคู่นะคะในในข้อมูลนะคะ ก็ชอบไปที่ฉลามทองสิงห์มาวินต่อหนึ่งปอนด์เสียเปรียบนะคะแต่ชอบไปที่ฉลามทองค่ะส่วนคู่ งั้นเอาตามนี้เลยนะหนูงงแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็คู่เอกนะหนูชอบไปที่มุมแดงขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองแล้วฟอร์มน้ำเงินดูดีกว่านะคะ แต่หนูเลือกชอบไปที่แดงค่ะ แล้วก็คู่สุดท้ายนะคะแพตตี้สอพงษ์อมรนะคะจะชนะลิกไกรลบเฟียสปทุมนะคะ ก็คู่นี้ก็เบียดเสียดสูสีกันมากๆนะ มีโอกาสหล่นโอกาสร่วงค่ะ ฟันธงเฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ แล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ